อันนี้เรามาทายกันนะคะ ว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะ จะให้จะให้ดูแวบๆพี่แอ๊ดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลินจะไปหาเจ๊เจี๊ยบ แปดจี ที่ช่องเมคฝากอะไรด้วย ฝากอะไรไหม
ก็ฝาก
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสียปุ๊เจอเดอะซีรีส์นะคะ วันนี้ลินจะพามาดูบรรยากาศค่ะ พอดีเมื่อกี้ลินขับมอไซค์ผ่านมาลินจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมทุ่งนาพี่จอนนี่นะคะ ว่าเยอะไหมวันนี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดลมแรงมาก นี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ
เออ เดี๋ยวลง เดี๋ยวน้องก็ลงลูก
นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ลินจะพาไปเบิ่งฝั่งพูนค่ะ นี่นะคะ ลินจะพาไปดูฝั่งโน้น ตอนนี้คือเกี่ยวข้าวออกแล้วด้วยค่ะเด้อเกี่ยวข้าวออกแล้ว แล้วพี่จอนนี่เขาจะ ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวลินจะพาไปดูเข้ามาแล้วก็มาเจอสาธิตใต้ต่ำนะคะ สวัสดีค่ะสาธิต โอ้ยมีแต่เพลงเนาะ อ่าให้ให้ดูแต่หน้านะคะ แล้วน้องแนนสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะแล้วเล่ นี่คือพี่สาธิตก็จะมาต้อนรับ เอฟ ซี
ไอ้บูมามา
ไอ้ปูอยู่บ้านนะคะ
น้ำมาน้ำมาเอาหรอมา
จ้ามาแล้วโอ้โหนี่มีอาหารนะคะ ขายแล้วก็มีเสื้อมีกางเกงยีนนะคะ เท่ๆขายนะคะ อ่ะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่พาย่างฟังคุณเด้อตอนนี้นะคะ เราก็ เอาข้าวออกแล้วเด้อค่ะเด้อ เอาฟางเอาข้าวออกเบิดแล้วค่ะนี่ค่ะก็จะโล่งๆหน่อยนึงตอนนี้ก็จะเตรียมดินนะคะเตรียมดินไว้ปลูกปอเทืองนะคะ นี่ค่ะ ปลูกปอเทืองนะคะนี่เห็นไหมนี่ลมเย็นมากเลยนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ อ่าแล้วก็ นี่ค่ะ จากตอนนั้นที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีต้นข้าวทีนี้ก็เอาต้นข้าวออกหมดแล้วค่ะ นู่นเขาทำอะไรกันคะเราไปดูสิคะฝั่งนู้นเขาไปทำอะไร นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ นี่เอาเอาไม้ไผ่มาลงอีกแล้วฝั่งนู้นนะคะเอาไม้ไผ่มาลงอีกแล้วนี่ เอาไม้ไผ่มาลงทำอะไรเนาะเรามาดูกันดีกว่า เรามาดูกันดีกว่านะคะ นี่อ้าวหมามาจากไหนเนี่ยมานั่งมองดีแท้ <laughs> นั่นคือนั่งเบิ้งดีแท้ล่ะ นะนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ไปดูสิคะว่าฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันนะคะ ฝั่งนี้เขาจะทำอะไรกันนะคะเรามาดูกันดีกว่า นี่ค่ะโอ้อันนี้ไม้ไผ่ใหม่เลยนะคะเนี่ย ไม้ไผ่ใหม่เลยอันนี้ตรงสะพานสะพานอีก มาอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ จำได้ไหมที่พี่จอนนี่เขาบอกว่าเขาจะทำ หุ่นฟางยักษ์นะคะ ทำหุ่นฟางยักษ์นะคะ อื กำลังเตรียมเตรียมสถานที่นะคะ ขุดอะไรกันคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขุดอีหยังกันอีกเนี่ย
เฮ็ดหลุมครับเจ้
เฮ็ดหลุม
หม้อหม้อหม้อครับหม้อเฮ็ดหุ่นยักษ์เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อก็ก็คือเขาต้องมีต่อหม้อก่อนนั่นบอกคะ อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้อะค่ะ เชื่อมเชื่อมมาต่อจากตรงนู้นนะคะ นี่ ฟาร์มสเตย์พี่จอนนี่นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมาทำเป็นตอหม้ออีก แล้วก็ทำเป็นหุ่นฟางยักษ์ นี่เดี๋ยวค่ะเดินเพิ่นกำลังขุดตอหม้อค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นฐานไงแล้วก็มันอาจจะหนักอะค่ะ อู้บรรยากาศดีหลายค่ะเมื่อนี้บอกเลย นี่ ตรงนี้ก็หว่านปอเทืองแล้วนะคะ หว่านปอเทืองแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะรอให้มัน ออกดอกออกผลนะคะ เออน่าจะอีกประมาณสักสองสามเดือนนะที่น่าจะใหญ่อะค่ะ อืม นี่นะคะ นี่ นี่ อ๋อเขาทำสะพานตรงนี้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วปะ สวยสวยค่ะ สวยค่ะ ตอนนี้สวยมากเลยนะคะ ก็จะโล่งๆหน่อยนะคะ เอ๊ะอีกอย่างวันนี้มีแดดนะคะวันนี้ไม่มีแดด บรรยากาศดีมาก ใครเดินมา หนุ่ม เอ็ม อี ไหนเดินมาคะนั่นนะให้ทาย ให้ทายว่า เอ็ม อี ไหนคะเดินมา ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะน้องม่อน เจอกันอีกแล้วเราวันนี้ พี่กำลังมาทายอันเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ครับเดี๋ยวมาหดน้ำ
อ๋อ เอาม่อนม่อน ต้องหดหน้าไหมบ่นี่
ครับมันหดหดน้ำก่อน
อ๋อ เพราะว่าว่านได้เมื่อใดคือปอเทือง
เมื่อวานนี่บ่
เอาว่านเมื่อวานเหรอ พวกเจ้าบอกว่าน
บ่ครับเพราะเขาไถรถไถมันผ่าน ว่านแล้วก็ไถ
อ๋อ หว่านหว่านแล้วก็ไถนะคะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นน้องโต้งอย่างหล่อนะไอ้น้องม่อนนะคะ สุดหล่อนะคะ เออฟัง อุ้ยใครๆก็บอกว่ากล้องพี่สวยนะ จะบอกให้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
การ
ไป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  ลมแรงมากอะค่ะ เดินค่ะ นี่เดินตาม เราขึ้นไปตรงนี้นะคะ เราจะย่างขึ้นไปตรงนี้มันจะหมื่นไหมคะ <laughs> มันจะหมื่นไหมคะ มาดูกันสิคะ ว่ารินจะเดินขึ้น อึ๊บ อึ๊บ อืม ใส่อีแตะมาด้วยค่ะ ใส่รองเท้าอันนั่นมาบ่ได้เด้ ไปย่างไปเบิ่งกัน นี่ไงแยกไปทางฝั่งนี้นะคะ แยกไปฝั่งนี้นะคะนี่ สถานที่ที่เราจัดงานมันง่ายมากนะคะ ปีใหม่ขอขอให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่ หนาวสุดๆนะคะ แล้วก็ลมแรงสุดๆนะคะมันคือสีม่วนน่ะนะ นี่ไงเขาเริ่มแล้วนะคะเขาเริ่มก่อนแล้วไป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 พาไปเบิ้ง ไป อ๋อเป็นเหล็กเป็นส่วนอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ โอ้โหรวดเร็วทันใจจริงๆเลย แค่ได้จากมือแล้วคะเนี่ย
สามครับ
สามวันนะคะ โอ้อันนี้เป็นรูปไอ้อย่างเอาไห่ทายด้วยดิ อันนี้เรามาทายกันนะคะว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะจะให้จะให้ดูแวบๆประมาณคาดว่า
ประมาณ ยี่สิบกว่าวัน
อีกยี่สิบกว่าวันก็ประมาณเกือบเดือนนะเนาะ ก็จะเป็นรูปร่างนะคะเริ่มแล้วอันนี้เป็นส่วนหัวนะคะให้ทายว่าเป็นว่าเป็นหัวของอะไรนะคะ เพราะว่าพี่จันนี่ยังไม่เฉลยนะคะ โอ้ยไม่ได้ผู้บ่าวค่ะมาเด้อผู้สาวบ้านนาแก่ผู้สาวบ้านใกล้เคียงกัน <laughs> ผู้สาวบ้านใกล้เคียงนะคะมีแต่ผู้บ่าวนะคะเดี๋ยวเอมมี่จะมาก่อนคนแรกนะคะ เอมมี่จะมาก่อนคนแรกนะคะหนุ่มๆมาทำงานกันตรงนี้งานฝีมือค่ะ อ้ารอดูนะคะเดี๋ยวดินจะอัปเดตให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไงนะคะ
ค่ะ พี่จอนนี่มือปราบฝากมาถึง เอฟ ซี นะคะ ให้มาร่วมทายกันค่ะว่าหุ่นฟางยักษ์ หุ่นปั้นฟางยักษ์ของพี่จอนนี่จะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ ใครทายถูกพี่จอนนี่จะมีรางวัลให้ค่ะ
อันนี้บกวนเพิ่นแล้วเด้อค่ะเด้อป่าบกวนเพิ่นดอก ขอบคุณนะจ้า อ่ะแล้วเราก็มาดูน้ำนะคะ มาดูน้ำว่าใสขึ้นบ้างหรือยังที่วันนั้นพี่จอนนี่เขาบอกว่าน้ำมันมันขุ่นค่ะ น้ำใสขึ้นหรือยังเรามาดูดีกว่านะคะ นี่ค่ะ มันใสมันใสขึ้นหรือยังอ่ะ มันก็ยังเขียวอยู่นะคะ ก็ยังเขียวอยู่แต่มันก็ก็ใสขึ้น นิดนึงนะคะ อ๋อนี่คือฟางฟางวันนั้นที่เราจัดงานกัน นี่ค่ะ โอ้มีปลาด้วย ค่ะหงดำยังอยู่นะคะหงดำยังอยู่ยังไม่ได้ตามอามไปนะคะ <laughs> หงดำสองตัวยังอยู่นะคะนี่ น้ำก็เต็มบ่อนะคะ นี่ค่ะ นี่นะอุ้ยทำไมสวยอย่างนี้คะ นี่โอ้อาณาจักรของพี่จอนนี่นะคะ ว่าไงจ๊ะเด็กๆสองตัว เธอนี่กลมกลืนกับไก่มากเลยนะ ลมแรงนะคะ ลมแรง พี่แอดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลินจะไปหาเจ๊เจี๊ยบ แปดจี ที่ช่องเมกฝากอะไรด้วย
ครับ
ฝากอะไรไหม
ก็ฝากหาหาเจ๊เจี๊ยบนะครับ
ว่า
คอยดูแลลูกแล้วก็ผัว
<laughs> แค่นี้บ่
ครับ ดูแลลูกก็ผัวก็พอแล้ว
อ๋อ เอาใน เอ็ม วี ทิ้งพี่แอดไปนะ
นะครับ
ทิ้งไม่มีผัวใหม่บ่
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวได้ร่วมงานกันใหม่ครับ
อืม
หวังว่า
เนาะ
ครับ หวังว่าคงได้ร่วมงานกันใหม่ครับ
จ้า นี่นะคะ พี่แอดฝากฝากความถึงเจ๊เจี๊ยบ แปดจี นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลินจะแวะไปไปที่ร้านเจ๊เจี๊ยบนะคะ ไปเปิดไอ้นี่ให้ดูนะ ว่าเจ๊เจี๊ยบเขาทำอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
ครับ
ว่างๆก็ไปหาเลาะเท่านั้นแหละลิน <laughs> เดี๋ยวไปดูช่องเมคมีอะไรเดี๋ยวซื้อมาฝากนะคะ
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
ครับ ครับ
จ้า มาไกลแอน
สำหรับคลิปนี้นะคะลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยจ้า แล้วก็ฝากติดตามทีมงานของค่ายจอนนี่มิวสิกทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีจ้า